สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาทดสอบก่อนลูกค้ามารับนะครับ ก็จะเป็นตู้ สามพัน วัตต์ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ แล้วก็ลิเธียม เอ็น เอ็ม ซี สองร้อยสามสิบสี่ แอมป์นะครับ ทดสอบเหมือนเดิมนะครับ กับตู้เชื่อมนะครับ จะได้รู้ว่ากระแสพีคของเรามันอยู่กี่แอมป์กี่วัตต์นะครับ ตัวนี้เป็นมิเตอร์บอก output นะครับ สองร้อยยี่สิบ นะครับ มาดูกระแส output นะครับ กระแส output อยู่ราวๆสิบแปด แอมป์นะครับ สิบแปด แอมป์คูณสองร้อยยี่สิบก็ตกประมาณ สามพันเก้าร้อย กับ สี่พัน นะครับ ก็คือตัวนี้เป็นอินเวอร์เตอร์ สามพัน วัตต์นะครับ ไทยประกอบนะครับ ของงานงานของบ๊อบโซล่าเซลล์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าทำไมผมถึง test วัตต์ขนาดนี้ได้นะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่ผมมีค่อนข้างเยอะนะครับ บี เอ็ม เอส เป็นของ จีกองนะครับ สองร้อย แอมป์นะครับ ก็ ใครที่สั่งไปนะครับ แนะนำให้สั่งพร้อมแบตเตอรี่ก็ดีนะครับ เพราะว่า แบตกับอินเวอร์เตอร์สายผมจะทำมาพอดีแล้วนะครับ บางท่านนะครับ สั่งอินเวอร์เตอร์ไปแล้วก็โยงสายยาวเป็น สี่ห้า เมตรนะครับ แล้วก็มาบอกว่าน้องทำไมใช้งานไม่ได้ พอ วิดีโอคอลคุยกันนะครับ ผมก็รู้เลยว่า แบตมันตกนะครับ แบตมันตก เพราะว่าสายมันยาวนะครับ สายผมจะ ทำมาไม่เกินหนึ่งเมตรนะครับ ถ้าเกินนี้แล้วมันค่อนข้าง ไม่ไหวนะครับ เพราะว่า พลังงานมันไปตกค่อมกับสายแบตเตอรี่นะครับ มันทำให้โวลต์มันตกนะครับ พอโวลต์มันตกอินเวอร์เตอร์มันก็ตัดนะครับ ทำไมในคลิปน้องทดสอบอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ แต่ไปทดสอบจริงใช้ไม่ได้ เพราะว่า เล่นเอาไปต่อสายยาวเป็น สี่ห้า เมตรนะครับ จริงๆตู้ผม ก็มีเบรกเกอร์ให้แล้วนะครับ เป็นเบรกเกอร์แบตเตอรี่นะครับ เบรกเกอร์แบตเตอรี่ เพื่อป้องกันอินเวอร์เตอร์มีปัญหาแล้วเบรกเกอร์จะได้ทริปนะครับ บางคนก็เอาไปใส่คัทเอาท์อีกนะครับ ไม่รู้ไปใส่ทำไม คัทเอาท์มัน กระแสมันค่อนข้างได้ได้น้อยนะครับ เบรกเกอร์มันค่อนข้างทนกระแสได้เยอะนะครับ ทีนี้จะวัดกระแสแบตเตอรี่ให้ดูนะครับ ตอนนี้ดึงกระแสแบตเตอรี่อยู่ สิบสอง แอมป์นะครับ สิบสอง ใช้หรือชาร์จผมก็ไม่มั่นใจนะ น่าจะชาร์จนะครับ น่าจะชาร์จ เพราะว่าผมต่อแผงไว้สามแผงนะครับ เพราะว่า ทางทิศทางการไหลนะครับ ก็คือมันไหลเข้าลงลงเข้าแบตเตอรี่นะครับ ถ้ามันไหลออกมันจะเป็นลบนะครับ สังเกตที่มิเตอร์นะครับ เห็นไหมนะครับ ถ้าทิศทางการไหลออกมันจะมีขีดลบข้างหน้านะครับ ทิศทางการไหลออกก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ แอมป์นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูจากจอว่าการอ่านค่ามันตรงกับมิเตอร์เราไหม ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ อืม ก็การทดสอบ ผมก็ทดสอบประมาณนี้นะครับ ก่อนส่งลูกค้า มาดูหน้าตากล่องแบตเตอรี่ของเรานะครับ กล่องแบตเตอรี่จะเป็นกล่องสแตนเลสนะครับ สั่งพับนะครับ สั่งพับที่บุรีรัมย์นี่แหละครับ แล้วด้านหน้าก็จะเป็น เขาเรียกอะไร คิว อาร์ Code ของ บี เอ็ม เอส นะครับ ถ้าลูกค้าเอาไปอยากกดดูนะครับ อยากอยากเปิดดูว่าข้างในเซลล์เป็นยังไงนะครับ นี่ก็คือ บี เอ็ม เอส นะครับ Active สอง แอมป์นะครับ แล้วก็ บี เอ็ม เอส สองร้อย แอมป์ Peak สามร้อยห้าสิบ แอมป์นะครับ สี่ถึงแปด เซลล์นะครับ ตัวนี้ใช้ใช้ใช้เจ็ดเซลล์นะครับ ก็จะประมาณนี้ ด้านนอกก็จะ เป็นแบบนี้เลยนะครับ โอเค ด้านข้างก็จะมี หูนะครับสองฝั่งนะครับ ก็การทดสอบก็มีประมาณนี้นะครับใครที่สงสัยหรือสนใจ ปรึกษาได้นะครับ คลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับสวัสดีครับ